สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาชมซุปเปอร์พิงค์นะครับ ก็เป็นอโกนิมานะครับที่มีสายพันธุ์ ใบสีชมพูนะครับ สมชื่อกับซุปเปอร์พิงค์นะครับ ฟอร์มก็กระชับดีนะครับ ฟอร์มกระชับใบ สั้นนะครับเป็นฟอร์มที่สวย ตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับ เมื่อออกดอกนี้เราก็จะมีทางเลือกอะไรบ้างครับ เมื่อออกดอกแล้วเราจะมีทางเลือกอยู่2แนวทางนะครับ ทางที่1นะครับ ทางที่1นะครับถ้าเราต้องการให้ใบเขานี่ใหญ่นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับเราต้อง ทำการตัด นะครับตัดดอกทิ้งเลยนะครับ เพราะซุปเปอร์พิงค์ก็จะส่งอาหารมาเลี้ยงดอกนะครับทำให้ใบที่ออกมาใหม่นี่ใบจะเล็กลงนะครับ ดังนั้นเมื่อเราต้องการใบที่สวยงามนะครับใบที่ใหญ่เราตัดทิ้งได้เลยนะครับนี่ ตัดทิ้งได้เลยนะครับต้นนี้กำลังออกใช่ไหม ถ้าออกมาก็จะไปดึงอาหารนะครับ เราตัดทิ้งได้ อีกแนวทางหนึ่งนะครับก็คือสำหรับพวกนัก ปรับปรุงพันธุ์นะครับเขาจะไม่ตัดทิ้งนะครับเขาจะทำการผสมเกสรนะครับเพื่อให้ได้ลูกไม้ใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะมีสีสันและ ฟอร์มที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับโดยการผสมข้ามสายพันธุ์นะครับอโกนิมาที่มีหลากหลายทุกวันนี้หลายสายพันธุ์ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีการปรับปรุงพันธุ์นั่นเองนะครับ นักพัฒนาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจนมีลูกไม้ประจำสวนของตัวเองนะครับ ซุปเปอร์พิงค์เดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่แล้วนะครับกระถางเท่านี้ก็อยู่ประมาณ350 บาทนะครับ กระแสไม้ใบที่แพงเกินจริงก็ ค่อยๆปรับ ทยอยปรับตัวลดลงมาอยู่ในราคาที่สมควรจะเป็นนะครับ เช่นบอนสีต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่แล้วนะครับพอจับต้องได้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับถ้าต้องการให้ ใบซุปเปอร์พิงค์งามนะครับ มีใบใหญ่ครับก็ให้ตัดดอกทิ้งนะครับ แต่ถ้าอยากผสมพันธุ์ผสมเกสรก็ไปศึกษาวิธีลองดูนะครับ สามารถใช้ได้กับอโกนิมาสายพันธุ์ต่างๆได้ด้วยนะครับการตัดดอกแบบนี้ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับ สาระสั้นๆ กับผมนายติแม่โจ้63นะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ